สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ร้าน
สวัสดีค่ะ
YUMEYA
ที่ไหนนะ
สามย่านมิตรทาวน์
อ๋อ ที่นี่เราเคยมาเปิดบ่อยนะ
เขาเรียกว่าเปิดประจำนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิด
อืม
Ichiban Kuji ครับนี่ครับวันนี้เราจะมาเปิดนี่เลยครับนี่โอ้โหนี่เลยดาบพิฆาตอสูร
นี่เพิ่งเข้าวันแรกเลยนะคะเนี่ย
เข้าวันแรกก็รีบซื้อเลยนะครับวันนี้เราจะมาเปิดกันทั้งหมดกี่ใบครับน้องหลิน
ใช่ ตอนนี้เริ่มต้น ยี่สิบ ใบก่อน
อาจตั้งเป้าไว้ยี่สิบแต่เปิดทีละ สามสี่ ใบไปวันนี้เราต้องมาซื้อโปสการ์ดใช่ไหมครับ
ใช
อ่านี่ครับซื้อโปสการ์ด
่ เดี๋ยวหลินจะเอารางวัลแป๊บนึงนะรางวัล
อันนี้เราซื้อโปสการ์ดนะครับเราซื้อโปสการ์ดแล้วมาละได้โปสการ์ดแล้วเอาละหลินเราเริ่มก่อนเลยหลิน
นี่นี่
เอาไปก่อนสามใบนี่โปสการ์ดมาแล้วสามใบหลินก่อนเลย
เราเปิดทีละสามโอ้ยน่ารักอ่ะพี่โบดูดิ มันมีแบบว่ารูปแบบว่า อะไรอะไร <laughs> รูปตัวละครด้วยนะ เนี่ยมีเสาหลักด้วยอ่ะ
เปิดเลยครับ
ได้ไปมา หนึ่งสอง จบจบไปเจ
ฮึบ เจ หลินเปิดช้าๆอ่ะ
เจนี่คือ ของคุณแจนะ
อ่ะเจเปิดอะไรเจอีกเหรอ
ดี
เฮ้ย
ว่ามีอันเดียวด้วย
ดี
อิโนสุเกะ เย
เฮ้ยได้ดีอีก่แล้ว
เขาบอกแล้วไงวันนี้จะมาเหมาแผง
<laughs> เฮ้ยมาถึงเฮ้ยแกได้ดีเลยมาถึงแกได้ดีเลยเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะหลินช่วงนี้ดวงขึ้น
มือ มือทอง
มือทองเอาอีกอันนึงมาหลินอ่ะสาม
อีกอันนึง อิโนสุเกะ
อีกอัน
เอ้ยไม่ใช่ดิ ไม่มีแล้ว
เคียวจูโร่
เคียวจูโร่จัง ไอ
ไอโอ้โห
มา
หลินมีผลงานแล้ว
พอแล้ว ถูมือรอแล้ว
โอ้โหมาตัวพี่โบต่อเลยครับ
ขอพี่โบ
เคียวจูโร่ครับมาสามใบปุกปัก นี่สามใบสวยๆครับสามใบสวยๆจบ
ดูกันว่าจะสวยหรือเปล่า
เดี๋ยวเรามาดูนะว่าสวยไม่สวยเอาละทีละใบเลย
ทำไมหลินเริ่มไม่ตื่นเต้นแล้ววะเนี่ย
ของพี่โบนะครับของพี่โบคลิก H
H อ๋อเขาเรียกว่าอะไรนะแผ่นแข็ง
โอ้โห H
แผ่นพลาสติก ใช่ โอ้
เฮ้ย
J
J
เป็นพวงกุญแจ สุดท้าย
มา C
C
โอ้โห
โอ้ เราพอๆกันเลยนะ
นี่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 โอ้โห
C เป็น ใครนะ
อ่า
เอ่อ
เซนิสึเซนิสึ
เซน เซนอิสึนะคะ
เจ็ดเฮ้ยโหเหลนไปผลงาน
เราได้กันคนละกล่องเว้ย เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ยรอบแรกมาโห
มองกล้องนี้
โอ้โหคนละกล่องคนละกล่อง
เย่ไม่ต้องคิดอะไรมาก อย่าบอกนะทีละสามจะมาอีก
เอ้ย อ่ะหลินเอามาเลยมาสามใบ
เอาเบา เอาเบาๆนะคะ
เบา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 
อันนี้ จับได้มาสามใบนี้เนาะ
อ่ามาหลินเลยสามใบ
ไม่ต้องคิดอะไรมาก อืมไอ
ไอ
ขออีกได้ไหม
มาสิเปิดเลย
ขออีกได้ไหมแบบมีผลงานแล้วอยากได้อีกนิดนึง จึ๊บ เอ๊ะ
เอ๊ะ
เสียงดัง
เฮ้ยหลินทำไมมันได้มันได้อีกแล้วหลิน ลิน มือทอง
อะไร
ลินทำไมเฮ้ยพี่ยังไม่ได้เลย
จบจบไปนะคะทุกคน
โอ้โหนี่สามสามหลินนี่สถิติสามต่อหนึ่งครับวันนี้มือทองมากครับไหนดูมือทองดิ
สามอะไรสองเลยคลิปนี้ดิไม่นับคลิปที่แล้ว
ไหน ไหนไหนดูมือทองดิ
มือทอง
มือทองโอ้โห
อันนี้นี่นี่มือทอง
มือทองมาหลินได้อีกใบ
อ่าเอ บอกแล้วหลินจะมาเอา เหลืออะไรบ้างเนี่ยไม่รู้เลย
เอาเคียวจูโร่ค่ะลูก
เคียวจูโร่ให้พี่โบเหรอ
อ่าเคียวจูโร่ค่ะ
เคียวจูโร่ เจ
เจ
เออพอแล้ว
โอ้โห
เยอะไปไหนเนี่ยเดี๋ยวเขาเกาหัวแล้ว
มาสามใบหนึ่งสอง
เย่
หนึ่งสอง สามมา วันนี้ต้องได้เคียวจูโร่กลับบ้าน
เคียวจูโร่
เคียวจูโร่แล้วจบมาดูหนึ่งสองอึ๊เอ
เอ้า เฮ้ย
โหมือทอง <laughs> หมูผลงานรูปผลงานโอ้โห
เยี่ยม
เยี่ยมครับเยี่ยมครับโอ้ยเออีกแล้วครับเอโอ้เอเอเอโอ้โหเอเอ
นี่เรานี่รางวัลนี้มันมีแต่รางวัลใหญ่เหรอคะที่นี่
<laughs> มาต่อไปครับมาต่อไป
พี่โบมา โอ้โห
รางวัลอึ๊บจีโอ้โห
เจโอพี่โบมันจะให้ทุกอันไม่ได้
อ่ะจี เอ้าเฮ้ยชิโนบุ
เฮ้ยชิโนบุ
เฮ้ยจีชิโนบุเฮ้ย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 โอ้ยเฮ้ยเอเอจีเอจี
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเรามาเหมาค่ะเรามาเหมาแผง
เฮ้ยดูเฮ้ยจีจีรางวัลตอนแรกนึกว่าไม่ได้นี่เขาบอกได้ชิโนบุ
เฮ้ย เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
โอ้มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ยเหลือ E ที่พี่โบอยากได้ใช่ป่ะ
กูจะได้เคียวจูโร่ มา
โห
เคียวจูโร่เลิกเลยไหม
เลิกเลยเอาแต่เรารูดบัตรไปแล้ว
เฮช
เทสไม่เท่าไหร่โอ้ย
โอ้โห อ่ะเดี๋ยวพี่โบเปิดอีกใบหนึ่งได้จบสิบสามก่อนพี่โบหยิบเลยมา
ไปอ่ะ อ่ะพี่โบอันนี้คือพี่โบลองใบเดียวบ้างจบจบกันไป
ใบเดียวเลยนะจบจบไป
J
J
โอเค
อ่าโอเคต่อไปมาน้องหลิน น้องหลินเอาไปก่อนสามใบ
งั้นเดี๋ยวลินเอาเคียวจูโร่ <laughs> ซิมจัง
โอ้พูดพูดมาเหมือนง่ายนะเคียวจูโร่มา
อันนี้เหลือกี่ใบเนี่ยโอ้โห อืม J เคียวจูโร่
J เคียวจูโร่
แต่รางวัลใหญ่มึงออกไปแล้วนะ
อ่าฮะ
E E
H
H มาต่อ
เคียวจูโร่
อืม
F
เฮ้ย
เฮ้ย
กิยู
กิยู
เฮ้ยที่ชุดที่หลินใส่เลย
โอ้โหกิยูกิยู
ดึงดึง
ดึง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 โอ้โหนี่นี่อะไรนี่เปิดกี่ใบเหรียญสามใบ สามใบ
สามใบต้องมีหนึ่ง
โอ้โหสามเหรียญ
เฮ้ยเลทเลทสามใบหนึ่งเหรอคะ
ไม่ใช่เหรียญใจเย็นแกใจเย็นสามต่อหนึ่งอ่ะแต่พี่ก่อน
สามต่อหนึ่งเหรอ
เอาพี่เอาเคียวจูโร่ไว้
ไปได้ยังไงคะเนี่ย
หนึ่งสองสามนี่เคียวจูโร่อันนี้ก็จะเท่ากับว่ายังเหลืออีกหนึ่งเอาสี่เลยแล้วกันครบยี่สิบ
อ้าวพี่โบไปสี่แล้วคนละสองไหมหรือว่าไง
เอาพี่ขอแล้วกันอันนี้
ให้หลินหนึ่งนะให้หลินหนึ่งไหม
อ่ะหลินเลือกอ่ะ
เลือกอันนู้นอ่ะอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
อ่ะ
อันนี้นะใบสุดท้ายของพี่อ่ะ
อ่ะหลินเลือกใบสุดท้ายนี่พี่โบเปิดก่อน
อ่ามามา
โอ้โหมา
เทียร์สามไหม
หนึ่งสองอึ๊ไอ
ไอ
เคียวจูโร่เคียวจูโร่
เฮ้ย E
เคียวจูโร่ เจ
เจคือเปิดแบบอย่างนี้หลินใจคอไม่ค่อยจะดี
ขาดเคียวจูโร่อ่ะ
เอาเคียวจูโร่มาหน่อยดิพี่โบจะได้ครบครบไป
แล้วก็เนสโกะเนสโกะด้วย ไอ อ่ะหลินมาเปิด
ใบสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ใจสุดท้ายแล้ว
ใบสุดท้ายแล้ว
อืม
มามามา โป๊ะ
H
เฮโช
โอ้โหหลินอย่างนี้ยังไม่ได้เคียวจูโร่เดี๋ยวเรามาต่อกันว่ายังไง
เอาจริง
อ่าไปเดี๋ยวเราไปจ่ายเงินก่อนไปหลินครับ เวลานี้
ค่ะ
ต้องอะไรป่ะครับ
ต้องจับค่ะ
จับอีกห้าใบครับเราขาดใคร
ในเมื่อไม่ได้เคียวจูโร่กับเนซึโกะจัง
มีขาด เคียวจูโร่กับเนสโกชัง
เราก็ต้อง
เอาให้ได้ครับ
อืม
โอ้โหนี่
บอกแล้วไง
ตอนนี้เราเข้าเรทที่ยี่สิบห้าแล้วนะครับอ่าหลินเปิดเลยครับ
เรามาเหมา
หลินเปิดเลยมาสามใบหลินสูตรหลิน
สูตรสามใบคือ
สูตรสามใบ
เนี่ยแหละตรงเนี้ยแหละ เคียวจูโร่
เคียวจูโร่จงมา H
เฮดว่ะ ฮึบ อี อี
J
หนึ่งสอง
I โอ้โหหลินไม่ได้เลยเลยอ่ะ
เอช เจ ไอ นี่คือรางวัลสามรางวัลล่างเลยอะ
มาพี่โบต่อ
มาพี่โบคือเราขาดแค่สองรางวัลเองอะ
ขาดสองรางวัลครับว่าจะได้ละ
อ่ะ
มานี่ สองรางวัลจบจบไป
อืม
H
H เก็บอย่างนี้
ไปที่นึง
H
H
โห
ยังขาดอีกสองคาใจไหมหลิน เอามา
พาแล้วกลับบ้าน
เอามาอีก
<laughs> พอใจแล้วกลัวมันจะไปรามปาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเรามาเช็คก่อนว่าตอนนี้เรามีอีกเหลืออีกกี่ฉลากเรามาเช็คกันก่อนเนาะเหลือสามเก้ากับอีกหนึ่งสองสาม สี่อีสี่หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ตัวสามเก้าสี่ ได้อยู่
โอเคพี่โบเพลินๆแล้วนะเนี่ยตอนนี้
พันพันละ
เราโดนไปทั้งหมดเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้น่าจะ ถ้าบวกเป็นสามสิบห้าใบครับ
เราโดนไปสามสิบห้า
ตอนนี้
สามสิบห้า
สามสิบห้าใบครับ อันนี้สิบสุดท้ายแล้วนะหมดกันไปเป็นหมื่นห้าหมื่นหก
ก็ คนละสามสูตรเดิมดีกว่านะพี่โบ
อ่ะคนละสามก่อนสามแรกพี่ก่อน พี่เปิดอะไรมาพี่เปิดเกม มา
เปิดเกมเอาให้จบไปเลย เปิดจบไปเลย
เจ
หลังๆคือเราเปิดเอารางวัลใหญ่ไปเลยเยอะแล้วไงพี่โบมันเลยยากหน่อย
ไอ อีกนิดนึง มา
อี
เจ โอ้โหหลินเหนื่อยไหมครับหลินเหนื่อยไหม
หลังๆค่อนข้างยากค่ะเพราะว่าด้วยความที่ว่ารางวัลใหญ่อะมันออกมันออกไปแล้วเนาะ ก็เลยคิดว่า น่าจะยากเพราะเหลือสองรางวัลที่เราจะต้องเอา
อ่ะ
นะ
อ่ะเปิดเลยหลินมา
มาค่ะ
ไอโหหลังๆเริ่มหมดแล้วครับ
ไอ อืม
I
เป็นไรอะเป็นผ้าเช็ดหน้า สุดท้าย E มา E หรือใครก็ได้ โอ้ย
I โอ้โห
ไอรัวๆเลย
ตอนนี้เริ่มเจ็บปวดกันแล้วครับสี่ใบสุดท้ายคนละสองเลยหลิมมา
คนละสองอะมาพี่โบเปิดมา
มาพี่โบหยิบก่อนสองอ่ะหลิมหยิบเลยสอง
อ่ะสองใช่ไหมเอาตัวร้ายอันนี้มาอืม
อันนี้สกูจังจบๆไป
อืม
คนละสองนะครับสุดท้ายแล้วครับปิดคลิปแล้ววันนี้พี่โบเปิดก่อนเลย ดวงมาเลยครับพี่โบมา
ยังไงพี่โบ H
H โอ้โห เนสโก
มา
I
สองใบนี้ B กับ E แล้วกัน
B กับ E
หนึ่งสองโป๊ะ
I
จะไออะไรจะมานักหนา โอ้โห หนึ่งสองอืม
J
J ล่างสุด
โอ้โหพอละปิดแล้วครับ
พอพอพอไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วครับอันนี้เราเปิดประมาณสิบห้าหลังนี้ไม่ได้เลย
ใช่แต่ว่าคืออย่างที่บอกอะเปิดต้นๆน่าจะแบบ
เปิดต้นๆได้นะถือว่าดี
เปิดต้นๆก็ต้องก็ต้องดูด้วยนะว่าของมันเหลืออะไรบ้างอย่างเราอะดูกระดานอยู่ไงอ่ะประมาณนั้นแหละ
อ่า นะแต่ตอนนี้เราได้ทั้งหมดกี่ทั้งหมดกี่รายการนะครับตอนนี้เป็นอะไรบ้างเอ่ย
นี่นะคะเราได้ทั้งหมดอ่ากี่รางวัลนะ
อ่าทั้งหมดสามสิบห้าใบนะครับรางวัลใหญ่ ได้ทั้งหมดหกรางวัลนะครับ
หกรางวัลถือว่าไม่น่าเกลียด
ครับผม ครับ
ดวงดีแต่ช่วงแรกๆอะ top form เลย
top form เลยโป๊ะปะโป๊ะปะ
เขา อันนี้คือเป็นเป็นอะไรที่แบบว่าทุกคนอย่าทำตาม <laughs> ดวงดีสามใบแรกคือจบแล้วอย่าอย่าต่อเลย
อย่าทำตามนะ นูนดูสามใบแรกจบอย่าต่อเลยนะครับแต่อันนี้ก็โอเคโบ๊ะบ้ารับโชคกันได้นะครับได้อ่าโอเคประมาณนี้เนาะ
อืม อันนี้ถือว่ายังดีอยู่
เดี๋ยวเรามาดูรางวัลทั้งหมดว่าเราได้อะไรกันบ้าง
ไปค่ะ
ไปหลินดู นี
อ่าโอ่
โอ้โห
้
ออกกันไปเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
คมพามเลยเอาตรง
นี่แล้วรางวัลของเรานี่เลยรางวัลใหญ่ครับนี่โอ้โห
ถือว่าโอเคนะเรทดี
มีมือ สามสิบห้าใบเลทดีครับแต่ถ้าถามว่าเราหยุดตั้งแต่ตอนยี่สิบถามว่ามันได้ไหมมันก็โอนะก็ประมาณนี้นะที่เราได้
อันนี้คือแบบว่าตอนแรกเราเปิดนี่คือคนละสามได้หนึ่งสามหนึ่งสามหนึ่ง
สามหนึ่งสามหนึ่งสามหนึ่ง
เหลงก็จะแบบ ถัวมาเรื่อยๆสามหนึ่งสามหนึ่งแล้วไปไปมาไม่ได้กันเลย
นะก็ประมาณนี้นะคลิปนี้นะ
โอเคโอ้ยตอนนี้นะคะ YouTube ของเราจะครบแสน subscribe แล้ว
ครับ
นะไปเฉลิมฉลองกันที่ Facebook นะคะไปกดถูกใจกันได้เลยนะคะ
ครับและอีกสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะเรามี TikTok เย
เรามี TikTok อย่าลืมนะเพราะ TikTok กันนะครับ
้ ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกด Subscribe
ติดตามช่องเราด้วยนะคะ
กดกระดิ่ง
จะได้ไม่พลาดตอนต่อไปนะคะ
และอย่าลืมนะครับคอมเมนต์กันมานะครับว่าอยากให้เปิดอะไรอยากให้ทำอะไรอยากให้ชิงโชคอะไรอยากให้เป็นงานอะไรเขียนมานะครับเดี๋ยวเราจะไปทำกันนะครับวันนี้ประมาณนี้นะครับตอนหน้าเป็นอะไรเรามาดูกันขอบคุณและสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย